เป็นว่าเชื่อฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สูงสุดชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าพระเจ้าก็ได้ซึ่งเรียกว่ากฎของธรรมชาติก็ได้เรียกว่าพระธรรมก็ได้ ที่มุ่งหมายต้องการให้ชีวิตทั้งหลายนี่มันไปจนถึงจุดสูงสุด ระดับสูงสุด ตามที่มนุษย์มันจะเป็นไปได้เราเรียกว่าการบรรลุมรรคผลนิพพาน ใครเชื่อฟังพระพุทธเจ้าก็ทำได้อย่างนี้มันก็จะสมกับที่พระองค์ตรัสว่าบุตรที่เชื่อฟังเป็นบุตรที่ประเสริฐที่สุด เมื่อเรารู้ว่าอุดมคติความเป็นมนุษย์มันอยู่ที่นี่แล้วก็พยายามกระทำโดยใช้ธรรมะเครื่องช่วยให้ประสบความสำเร็จสี่อย่างสี่ประการ ที่เรียกว่าฆราวาสธรรม หมายความว่าฆราวาสทำได้ ธรรมะสี่อย่างสี่ประการนั่นช่วยจำไว้ให้คล่องปากคล่องใจ คล่องเนื้อคล่องตัวคือประพฤติอยู่เป็นปกติ ธรรมะสี่ประการนั้นคือสัจจะธมะ ขันติจาคะ ให้จำเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องจดว่าสัจจะธมะขันติจาคะ ในตำราเรียนก็มีในนวโกวาทหนังสือ เรียนทั่วไปมันก็มี แต่ว่ามีอยู่ในหนังสือ ไม่มีประโยชน์อะไร มาอยู่ในใจดีกว่า มาอยู่ที่เนื้อที่ตัวที่ปฏิบัติกายวาจาใจดีกว่า ดีกว่าอยู่ในหนังสือ เรียกว่าสัจจะ ธมะขันติจาคะ ให้เป็นของขึ้นปากคล่องปาก มันก็คล่องใจก็จำได้คล่องเนื้อคล่องตัวคือปฏิบัติอยู่อย่างคล่องแคล่วเสมอ ข้อที่หนึ่งสัจจะก็ว่ามีความจริงใจ ข้อที่สองธรรมะคือการบังคับตัวเอง ข้อที่สามขันติอดกลั้นอดทน ข้อที่สี่จาคะบริจาคสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในตน ข้อที่หนึ่งสัจจะคือความจริง ต้องเป็นคนซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานต้องเป็นคนจริงจริงต่อ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันจริงต่อการงานจริงต่อเวลา และที่ดีที่สุดนั่นก็คือจริงต่อความเป็นมนุษย์ คน โดยมากไม่จริงต่อความเป็นมนุษย์ของตน ไม่ยอมรับรู้ว่าเป็นมนุษย์นั่นจะต้องเป็นกันอย่างไรถึงไหน มันก็ไม่รู้จะจริงต่อความเป็นมนุษย์ของตน ถ้าจริงต่อความเป็นมนุษย์ของตนได้ มันก็จริงต่อสิ่งทุกสิ่งได้ นั่นขอให้จริงต่อความเป็นมนุษย์คือให้เป็นมนุษย์จริงๆ ถ้าใครมาด่าเราว่าไอ้สัตว์ เราก็โกรธสุดขีด แต่ทำไมเรายังไม่เป็นมนุษย์ ยังเป็นสัตว์อยู่ เมื่อเรามีความจริงที่จะเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์กันเสียก่อน ตั้งใจจะเป็นมนุษย์ที่แท้จริงให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์กันเสียก่อนข้อนี้เรียกว่าสัจจะคือความจริง ฝังแน่นอยู่ในจิตใจ นี่ข้อถัดไปเรียกว่าธรรมะทะมะ คือการบังคับตัวเอง บังคับตัวเองคือบังคับจิต บังคับจิตคือบังคับกิเลสที่จะเกิดขึ้น นี่เรียกว่าการบังคับตัวเอง มีสัจจะตั้งไว้อย่างไร ก็บังคับตัวเอง ให้เป็นไปอย่างนั้น ถ้าไม่บังคับมันก็รักษาสัจจะไว้ไม่ได้มันก็เป็นไปทางอื่น นี่เราจะต้องมีการบังคับตัวเองจึงจะรักษาสัจจะไว้ได้